และได้ยินเสียงคุณยายพูดว่า ถ้าไม่มีที่อยู่ก็มาอยู่กับฉันนะ มาอยู่เป็นเพื่อนกัน สักพักได้ยินเสียงคุณป้าตะโกนเรียกทุกคนว่า มาดูมาดูยายหน่อยเร็วเร็วทุกคนมาดูยายหน่อย ได้ยินเสียงจากข้างล่างตะโกนขึ้นมาว่าคุณยายช็อกคุณยายช็อกเร็วรีบลงมาด่วนเลยทุกคนก็ตื่น มียายคนหนึ่ง ยืนอยู่ปลายเตียงของคุณยาย เป็นยายตัวดำๆหัวฟูๆ ตาแดงๆ ทุกคนก็อุ้มคุณยายขึ้นรถกระบะหลัง โดยที่ให้คุณยายอ่ะหนุนตักช่วงที่ไฟมืดอ่ะ จะเห็นเป็น คุณยายคนที่ยืนอยู่ปลายเตียงของคุณยายอ่ะที่หัวฟูๆตาแดงๆนอนมองคุณทีอยู่ สวัสดีครับ อยู่กับเบิร์ดพาหลอนนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณยายแต่ถ่ายทอดโดยคุณทีครับเหตุการณ์ที่หลังจากที่คุณยายอ่ะ กลับมาจากโรงพยาบาล เรื่องราวต่างๆก็เกิดขึ้นหลังจากนั้น เรื่องน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องของคุณทีกันแล้วกันนะครับทุกคน ก่อนจะไปฟังนะครับเหมือนเดิมครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์และก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงนะครับฝากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไปครับผม คุณทีเขาเล่าว่า ตอนนั้นคุณทีเขา ทำงานอยู่ที่บริษัทในกรุงเทพครับ แล้วมีอยู่วันหนึ่งอ่ะคุณแม่คุณทีอ่ะเขาโทรมา โทรมาบอกคุณทีว่า ที คุณยายอ่ะคุณยายเล็กอ่ะ ไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะว่าอาหารเป็นพิษอายุคุณยายว่าประมาณแปดสิบกว่าๆเนี่ยครับคุณทีบอกแต่เรื่องราวที่ที่น่าสนใจกว่าการเข้าโรงพยาบาลคือ มีคนที่เขาไปเฝ้าไข้อะเตียงข้างๆอ่ะเขาถามคุณแม่ว่า คนไข้เนี่ยมีประวัติทางจิตไหม คุณแม่ก็ สงสัยแล้วก็ตกใจทำไมเขาถามแบบนั้น เขาก็บอกว่าประมาณตีสองตีสามอ่ะ คุณยายอ่ะ เขาจะลุกขึ้นมานั่งพูดคนเดียวเขาพูดว่า เออเออเออแกไปเถอะ ฉันรู้แล้ว นี่คือคำพูดของคุณยายที่ตื่นมาตีสองตีสาม เขาบอกว่าพอพอพูดเสร็จคุณยายก็จะมองตามทางเดินเหมือนมองคนที่คุยด้วยเดินตามทางออกไปจนถึงทางออกห้อง ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีใครอยู่เลยคุณยายคุยคนเดียวคนเฝ้าข้างๆเตียงคุณยายอะเล่าให้ฟัง คุณแม่ก็ ฟังแล้วก็อืม ด้วยคุณยายคงแก่แล้วอะคงหลงๆลืมๆแหละก็ไม่ได้คิดอะไรมากจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายที่คุณยายต้องอยู่โรงพยาบาล คุณพ่อคุณแม่ของคุณทีก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่แม่ ไปทำเรื่องเอกสารที่จะเอาคุณยายกลับบ้านอะ คุณแม่ก็เห็นคุณยายอะนั่งอยู่บนรถเข็น แล้วเห็นคุณยายอะ ปากพึมพำพึมพำแต่คุณแม่ไม่ได้ยินนะเพราะว่าคุณแม่อยู่ไกลแต่มองเห็น คุณแม่ก็ไม่ได้สนใจพอทำเอกสารเสร็จก็เดินมาหาคุณยาย แล้วก็เข็นคุณยายกำลังจะไปขึ้นรถและได้ยินเสียงคุณยายพูดว่า ถ้าไม่มีที่อยู่ก็มาอยู่กับฉันนะมาอยู่เป็นเพื่อนกัน คุณแม่ได้ยินคุณยายพูดก็ ตกใจว่า คุณยายคุยกับใครอะแต่ไม่อยากถามคุณยายเพราะกลัวจะแบบคุณยายจะพูดอะไรออกมาที่แบบรู้สึกว่ารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ไม่ถามคุณยายก็ปล่อยไป พอมาถึงบ้านอ่ะคุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณยายอ่ะอาการก็หนักขึ้นเรื่อยๆพูดคนเดียวอยู่เรื่อยๆจนทำให้คุณพ่อกับคุณแม่ต้องพาคุณยายไปหาหมอจิตเวชแต่หมอจิตเวชก็บอกว่า ก็ปกตินะ อาจจะเป็นเพราะว่าความแก่ด้วยแล้วก็ตามภาษาคนแก่เนาะอาจจะหลงๆแล้วก็อาจจะแบบเพ้ออะไรอย่างเงี้ยครับเห็นเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนแก่อ่ะคุณแม่กับคุณพ่อก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร จนถึงวันที่คุณทีอ่ะ กลับมาบ้านลางานได้แล้วก็กลับมาบ้านมาดูคุณยายวันแรกที่คุณทีอ่ะมาถึงบ้าน เขาก็เห็นคุณยายนั่งอยู่ข้างล่างบ้านมีสองชั้นคุณยายนั่งอยู่ข้างล่าง คุณทีก็สวัสดีสวัสดียายแต่ปรากฏว่ายายมองและพูดว่าออกไป คุณทีตกใจเอ้าทำไมยายไล่คุณแม่ก็เลยเดินไปบอกว่า ยายเล็กนี่มันไอ้ทีลูกฉันเอง คุณยายมองหน้า คุณทีแล้วก็ยิ้ม คุณทีก็เอ๊ะก็เลยเดินจูงมือคุณแม่ขึ้นไปชั้นสองเพื่อจะเอาของไปเก็บแล้วก็พูดกับแม่ว่า ก็แม่ก็คงเป็นธรรมดาแหละเขาแก่แล้วก็คงจะหลงหลงลืมอ่ะก็ดูดิคอเขาพูดเสร็จพอเขามามองหน้าหนูอ่ะ เขาก็ยิ้มอ่ะ น่าจะหลงแหละแม่ อ่ะโอเคทุกอย่างก็ผ่านไป จนคุณทีก็เก็บข้าวเก็บของอยู่บนบ้าน แม่ก็เรียกทีมากินข้าว คุณทีก็เก็บของเสร็จแล้วก็ลงจากบันไดมา เพื่อที่จะมากินข้าว แต่เดินผ่านคุณยาย เดินผ่านคุณยาย สังเกตเห็นคุณยายเขาพูดเขาพูดกับใครก็ไม่รู้แต่ได้ยินคุณยายพูดว่าแก ไปไหนมา หลานฉันเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพน่ะ แล้วก็คุณทีก็เอ๊ะคุณยายคุยกับใครอ่ะก็เลยหยุดแล้วก็ลองฟังอีก คุณยายแกก็พูดว่า เอาแกจะให้ฉันบอกมันยังไงเล่า นี่มันบ้านมัน จะไม่ให้มันอยู่บ้านมันแล้วจะให้มันไปอยู่ที่ไหนล่ะ คุณทีก็เฮ้ยคุณยายคุยกับใครอ่ะเริ่มหลอนแล้วคุณทีรู้สึกเริ่มหลอนแล้วเฮ้ยคุณยายดูแปลกๆไปอ่ะ มันดูผิดปกติก็ไม่ได้สนใจก็เลยเดินไป ในครัวไปกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ที่รออยู่ในครัวพอกำลังนั่งนั่งกินข้าวอยู่พ่อก็พูดขึ้นว่าแม่ เมื่อวานที่เราพายายเล็กไปวัดอ่ะคนที่วัดถามพ่อว่ามากับใครอ่ะ อ๋อก็มายายเล็กแล้วก็เออเมียฉันน่ะเอ้าแล้วไม่พาคนที่นั่งอยู่ในรถขึ้นมาทำบุญกันด้วยล่ะไม่มานั่งด้วยกันล่ะพ่อกับแม่ก็หันกันมองเลิกลักเลิกลักเพราะว่ามากันแค่สามคน ก็ไม่ได้พูดอะไรก็ทุกคนก็นั่งกินข้าวแล้วก็เริ่มสงสัยกันแล้วว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเวลาก็ผ่านไปจนกระทั่งมีญาติญาติมาเยี่ยมคุณยายแล้วก็มาพักที่บ้านคุณทีครับ ก็ทุกคนก็มารวมตัวกันอยู่ที่บ้าน แล้วคุณทีอ่ะ ก็เอาข้าวของที่ญาติญาติมา จะเอาขึ้นไปเก็บข้างบนบ้านในช่วงขณะที่ถือของขึ้นบันไดไปอ่ะ ห่างตาคุณทีอ่ะ สังเกตว่ามีร่างอะไรดำๆอยู่ข้างๆคุณยาย ก็เลยจะหันไปดูว่า ใครอยู่กับคุณยายแต่พอหันไปปุ๊บ คุณยายอ่ะ อยู่ตรงบันไดขั้นที่สามแล้ว เพราะว่าตอนนั้นอ่ะคุณทีอ่ะอยู่บันไดขั้นที่สี่พอหันมาว่าจะไปดูว่าใครนั่งอยู่กับคุณยายแต่คุณยายอ่ะมายืนอยู่ตรงบันไดขั้นที่สามแล้วคุณทีก็ตกใจเอ้า ยายทำไมมายืนอยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วเมื่อกี้ เขาก็ทำเบิดว่าประมาณว่าเอาแล้วเมื่อกี้คุณยายยังนั่งอยู่ตรงนู้นอยู่เลย มือคุณยายอ่ะจับราวบันไดข้างหนึ่งและอีกมือหนึ่งอ่ะเหมือนเขากำลังจะจับตัวคุณทีอ่ะแต่คุณทีเขาก็ตกใจแล้วก็เหมือนจะจับตัวคุณยายว่าคุณยายอันตรายขึ้นมาได้ยังไง คุณยายมองหน้าคุณทีแล้วก็ยิ้ม แล้วก็หันหลังเดินกลับไปนั่งที่เดิม คุณทีบอกแปลกแต่คุณทีไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะคุณทีบอกว่าแปลกมากๆคุณยายอ่ะ อืม ก็เลยเอาข้าวของขึ้นไปเก็บแล้วก็นั่งคิดอยู่คนเดียวว่า มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ จนกระทั่งถึงตอนกลางคืนครับ ทุกคนก็มานั่งรวมวงกันเล่นนับเลข ธรรมดาครับพอรวมตัวกันก็มานั่งเล่นเล่นนับเลขทุกคนคงรู้นะว่าเล่นอะไร สักพักได้ยินเสียงคุณป้าตะโกนเรียกทุกคนว่า มาดูมาดูยายหน่อยเร็วเร็วทุกคนมาดูยายหน่อย พ่อแม่ที่นั่งอยู่บนบ้านอ่ะก็รีบลงมาหาป้าว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเสียงดังโวยวายเชียว แต่สิ่งที่ทุกคนมาเห็นน่ะ ไหนอะคุณคุณยายก็ปกตินี่ก็นอนอยู่บนเตียงปกติ ป้าหน้านิ่งๆและหน้าเสียๆแล้วก็เดินขึ้นไปบนบ้าน ไปนั่งในวงที่เดิม ทุกคนก็มานั่งถามคุณป้าว่า เกิดอะไรขึ้นหรอเมื่อกี้เนี้ย คุณป้าเล่าว่า ประมาณเที่ยงคืนอ่ะ คุณป้าก็จะลงมาดูคุณยาย ว่าคุณยายอะหลับหรือยัง แต่ปรากฏว่าพอลงมาเห็นคุณยายตกจากเตียง แล้วมือผิดรูปอ่ะ เหมือนคนแขนหักขาหักอ่ะ ก็เลยรีบเรียกทุกคนมาให้มาดูคุณยายว่า คุณยายตกจากเตียง แต่ทุกคนมาปุ๊บหันมามองคุณยายอีกทีหนึ่ง คุณยายนอนอยู่บนเตียงตามปกติ ก็รู้สึกเริ่มแปลก ป้าเริ่มแบบกลัวแล้ว ทุกคนเริ่มคิดว่ามันแปลกๆแล้วตอนเนี้ย จนก็ไปนอนกัน แยกย้ายกันไปนอน คุณทีกับคุณแม่เขานอนด้วยกัน เหมือนคุณแม่จะถามคุณทีว่า เอ็งเห็นอะไรบ้างไหม เพราะปกติคุณแม่จะรู้ว่าคุณทีเป็นคนมีเซนส์ จะเป็นคนเห็นนู่นเห็นนี่ตลอด คุณทีบอกว่าไม่เห็นอะไรเลยนะแม่ แต่ปกติทีจะเห็นตลอดเลยนะ แต่รอบเนี้ยทีไม่เห็นสิ่งผิดปกติเลยนะ แล้วก็หลับไป จนกระทั่งคุณทีอ่ะสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วมันช่วงประมาณตีสี่ เขาหันไปหาคุณแม่ที่นอนหันหลังอยู่ แต่สิ่งที่เขาเห็นน่ะ เห็นเป็นคุณแม่ ลืมตา แล้วพูดมาว่า มึงอยากเห็นกูเหรอ คุณทีตกใจก็เลยลุกขึ้นมาฉับพลันเลย ด้วยความตกใจที่แม่พูดแบบนั้น แล้วก็ลุกขึ้นมามองคุณแม่ คุณแม่ก็นอนหันหลังตามปกติ ก็เลย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ สักพักเดียวได้ยินเสียงคนข้างล่างอ่ะ ตะโกนขึ้นมาว่า คุณยายช็อก คุณยายนอนตาเลือกเลย เป็นเสียงคุณพ่อจากข้างล่าง เพราะว่ามันประมาณตีสี่ถึงตีห้าแล้ว ทุกคนก็น่าจะเริ่มตื่นกันแล้วล่ะ ได้ยินเสียงจากข้างล่างตะโกนขึ้นมาว่า คุณยายช็อก คุณยายช็อก เร็วรีบลงมาด่วนเลย ทุกคนก็ตื่น แล้วก็รีบวิ่งลงไปหาคุณยายกัน สิ่งที่เห็นคือคุณยายตาเหลือก แล้วก็ช็อก หมดสติ ทุกคนก็ชุลมุนรีบอุ้มคุณยายจะขึ้นรถ แต่สิ่งที่คุณทีเห็นน่ะ ในช่วงขณะที่ทุกคนกำลังชุลมุนอยู่อะ คุณทีเขาเห็นว่ามียายคนหนึ่ง ยืนอยู่ปลายเตียงของคุณยาย เป็นยายตัวดำๆ หัวฟูๆ ตาแดงๆ ยืนยิ้มให้คุณทีอยู่ คุณทีก็เลยหลับตา ขยี้ตา แล้วก็มองขึ้นอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่าร่างนั้นหายไปแล้ว ทุกคนก็อุ้มคุณยายขึ้นรถกระบะหลัง ก็ขับรถอะไปโรงพยาบาล คุณทีนั่งอยู่ข้างหลังด้วย โดยที่ให้คุณยายอะหนุนตัก คุณทีเล่าว่า ช่วงขณะที่ขับรถไปอ่ะไฟถนนก็จะสว่างบ้าง มืดบ้าง สว่างบ้าง มืดบ้าง คุณทีบอกว่า ช่วงที่ไฟมืดอ่ะ จะเห็นเป็นคุณยายคนที่ยืนอยู่ปลายเตียงของคุณยายอ่ะที่หัวฟูๆตาแดงๆนอนมองคุณทีอยู่ พอไฟสว่างก็เป็นหน้าคุณยายตามปกติ หลับตาอยู่ เห็นเป็นแบบเนี้ยสองสามครั้งจนคุณทีตกกระใจ แล้วก็เอาหน้าออกไปไม่ไม่มองหน้ายายอ่ะจนถึงโรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาล สักพักหนึ่งคุณหมอก็มาบอกว่า คุณยายเสียแล้วนะ เสียตั้งแต่อยู่บนรถแล้ว ทุกคนก็เสียใจ ก็ทำยังไงได้ก็คงคิดว่า ก็ถึงคงจะถึงเวลาของยายแหละครับ ทุกคนก็กลับมาบ้าน เอาศพยายมาจัดพิธีตามศาสนา คุณทีอ่ะเห็นเขามุง มุงกันอยู่ตรงแถวแถวงาน คุณทีก็เลยเดินเข้าไปรวมกลุ่มด้วยว่าเขาคุยอะไรกัน เป็นการพูดของหลาน ทุกคนมามุงหลานอยู่ หลานน่ะ เขาเล่าว่า วันที่เขาไปเฝ้ายายวันที่ยายเข้าโรงพยาบาล ที่ว่าเป็นอาหารเป็นพิษอ่ะ ลืมบอกไปว่า วันที่คุณยายป่วยเป็นอาหารเป็นพิษที่เข้าโรงพยาบาลอ่ะ มีหลานคนเนี้ยเฝ้าอยู่ หลานคนเนี้ยเล่าว่า คืนแรกอ่ะ มียายสติไม่ดีคนหนึ่งอ่ะ เขาลุกออกมาจากเตียง แล้วก็วิ่งมาเขย่าตัวคุณยายเราอ่ะเขย่าเขย่าเขย่าตัว แล้วเขาก็พูดว่า พูดแล้วเขย่าตัวยายไปด้วยนะ ไปอยู่ด้วยกันดีกว่า ไปอยู่ด้วยกันดีกว่า หลานเขาก็ตกใจ แล้วหมออ่ะที่เห็นนะเขาก็รีบวิ่งมาจับคุณยายที่เสียสติอ่ะกลับไปนอนที่เตียงที่เดิม แต่คุณยายเราอ่ะ พูดติดตลกว่า เออ เดี๋ยวตามไป คุณยายเราก็หัวเราะ หลานเขาก็ แบบไม่รู้จะทำยังไงอะเนาะก็เลยปล่อยให้มันผ่านไป จนทุกคนก็เริ่มสงสัยว่า คุณยายเสียสติคนนั้นอ่ะคือใคร พอเสร็จงาน ฌาปนกิจของคุณยาย ทุกคนรวมถึงคุณทีอ่ะก็ไปโรงพยาบาล แล้วก็ไปถามคุณหมอว่า คุณยายคนที่เสียสติคนนั้นอ่ะเอ่ออยู่เตียงไหนหรอ หมอก็บอกว่า อ๋อ คุณยายคนนั้นน่ะ เสียไปแล้ว เสียไปพร้อมกับวันที่เขาลุก ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปเขย่าตัวคุณยายเราอ่ะ นั่นน่ะ พอหลังจากจับตัวมานอนบนเตียงอ่ะ แกก็ช็อก หัวใจวายเสียตรงนั้นเลย ตอนนั้นเลย อืม คุณหมอก็ถามว่ามีอะไรหรอครับ คุณทีก็โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร ก็ ทุกคนก็ออกจากโรงพยาบาล แต่เขาก็สรุปกันนะญาติญาติก็สรุปกันว่า ก็คงจะเป็นเพราะถึงเวลาของยายด้วยแหละ สาเหตุที่ยายเสียก็คงจะแบบแก่แล้วด้วย ให้ทำใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คุณทีบอก คิดว่าไม่เกี่ยว คิดว่าต้องเกี่ยวกับคุณยายคนเนี้ย แน่ๆ และคุณทีบอกว่าก่อนจะออกจากโรงพยาบาลนะ เขาก็ยังจะเห็นคุณยาย ตัวดำๆผมหยิกๆตาสีแดงอะนั่งอยู่บนเตียง แล้วก็โบกมืออย่างเงี้ย แล้วก็ยิ้ม อยู่ที่เตียงนั้นโดยที่ไม่มีใครเห็น ทุกคนคิดว่ายายเสียเพราะว่าธรรมชาติ แต่คุณทีบอกว่าคิดว่าคุณยาย ต้องเสียเพราะ ยายคนนี้แน่ๆ เรื่องราวก็จบครับทุกคน อืมผมว่าคนที่มีคุณยายแก่ๆอยู่ที่บ้านอ่ะ ผมคิดว่า ผมว่าต้องเคยเจอเรื่องราวแบบแปลกๆที่คุณยายต้องคุยคนเดียวอ่ะ ผมว่าต้องเคยมีบ้างอ่ะ เพราะว่า คนแก่กับเด็กอ่ะ ผมว่าเหมือนกัน ไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเงี้ย แบบหลง คนแก่ก็หลง เด็กก็ไม่รู้ภาษา เขาก็จะแบบ ต้องเห็นอะไรที่เราไม่เห็นกันแน่ๆ โอเคครับ เรื่องราวของคุณยายก็จบลงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับทุกคน เบิร์ดพาหลอนครับ สวัสดีครับ